เห็นวุ้นถือหน้ากากอนามัยแบบนี้อย่าเพิ่งคิดว่าวุ้นป่วยหรือไม่สบายนะคะ เพราะจริงๆแล้วนะคะ การสวมใส่หน้ากากอนามัยจำเป็นทั้งกับคนป่วยและคนทั่วไปค่ะ เพราะหน้ากากอนามัยจะช่วยป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคไปสู่ผู้อื่น และยังช่วยป้องกันตัวเราจากการติดเชื้อด้วยค่ะ รวมถึงยังช่วยป้องกันโรคทางเดินหายใจได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัณโรค ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดนก โรคเมอร์ แล้วก็โรคซาร์ค่ะ ทุกครั้งที่วุ้นไอจามหรือมีน้ำมูก วุ้นจะสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง และที่สำคัญที่สุด เวลาที่เราป่วยและต้องอยู่ในที่สาธารณะ เราควรสวมหน้ากากอนามัย ถือเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมที่จะไม่แพร่เชื้อโรคสู่ชุมชนค่ะ และการสวมใส่หน้ากากอนามัยที่ถูกต้องทำอย่างไร เดี๋ยวตามวุ้นมาดูเลยค่ะ เริ่มกันที่ล้างมือให้สะอาด จากนั้นสวมหน้ากากอนามัยให้คลุมทั้งจมูกและปากแบบนี้ค่ะ โดยให้ขอบที่มีลวดอยู่ด้านบนสันจมูก และรอยจีบพับคว่ำลง ให้ด้านที่มีสีเข้มหรือมีลักษณะมันวาวออกด้านนอก แล้วกดตรงขดลวดค่ะ สำหรับหน้ากากอนามัยที่ทำด้วยกระดาษ ควรเปลี่ยนใหม่ทุกวันค่ะ และทิ้งลงในถังขยะที่มีฝาปิดนะคะ ส่วนหน้ากากที่ทำจากผ้า เราก็สามารถซักแล้วนำกลับมาใช้ได้ค่ะ และที่เราจะละเลยไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือการล้างมือด้วยน้ำแล้วก็สบู่เป็นประจำค่ะ โดยเฉพาะหลังจากที่เราไอแล้วก็จามนะคะ และแน่นอนค่ะ ใครที่อยากจะทำหน้ากากอนามัยไว้ใช้เอง วันนี้วุ้นมีวิธีง่ายๆมาบอกกันด้วยค่ะ เตรียมกรรไกร ด้ายและเข็ม ผ้ากว้าง หก นิ้วครึ่ง ยาว เจ็ด นิ้ว จำนวน สอง ชิ้น ยางยืดหรือไส้ไก่ยาว เจ็ด นิ้ว จำนวน สอง เส้น ให้นำผ้าทั้งสองชิ้นมาพับครึ่งตามแนวยาว จับจีบทวิสขนาด หนึ่ง นิ้วตรงกลางผ้าแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำผ้าที่ได้หันด้านนอกขึ้น วางยางยืดไว้ที่มุมผ้าทั้งด้านบนและด้านล่างค่ะ นำผ้าอีกชิ้นมาทับชิ้นแรก โดยหันด้านนอกชนกัน เย็บรอบผ้าสี่เหลี่ยม กะระยะให้ห่างจากขอบประมาณครึ่งเซนติเมตร แล้วอย่าลืมนะคะ เว้นช่องว่างไว้กลับตะเข็บอีกหนึ่งนิ้วด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ คลิปผ้าทั้งสี่มุม กลับตะเข็บออกมาทางช่องว่างที่เราเว้นไว้แล้วเย็บปิด เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะว่าการใส่หน้ากากอนามัยนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยามที่เราเจ็บป่วยหรือว่าในชีวิตประจำวันค่ะ วันนี้วุ้นเลือกแล้วนะคะ ที่จะสวมหน้ากากอนามัย แล้วคุณล่ะคะ เริ่มหรือยัง เรามาสวมหน้ากากอนามัยกันนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคทางเดินหายใจค่ะ ล้างมือให้สะอาด สวมหน้ากากอนามัย ปลอดภัยจากเชื้อโรค
เด็กก็ใส่ได้นะคะ
ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข